สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคมกับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับ สายฝนที่โปรยปลายนะครับ ตอนนี้โคราชก็ฝนถล่มตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ วันนี้ผมมารีวิวนำเสนอนะครับ Toyota Corona นะครับผมตัวนี้เป็นปี เก้าห้า นะครับผม ปี เก้าห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ระบบเกียร์ธรรมดานะครับผม นะครับ ลูกค้าครับรถคันนี้สวยสวยมากๆเลยนะครับสีแดงนะครับใครที่อยากได้รถ Toyota Corona เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดีนะ ลูกค้าครับตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะเนื่องจากว่าผมล้างอัดฉีดให้นะครับล้างอัดฉีดแล้วก็ล้างห้องเครื่องลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องไหม เสียงเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยนต์รถใหม่บางคันต้องอายเลยนะเสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับเงียบจริงๆเงียบมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เอ่อพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้านะนี่ครับ เรื่องของสีสวยงามมากเลยนะครับ สีเงาวับนะครับสีไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีร้าวนะครับ ได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันนะครับผมลูกค้านะครับ เรื่องของสีลูกค้าสบายใจได้นะขับไปไหนมาไหนเนี่ย เอ่อไม่อายใครแน่นอนนะครับผม ต้องมี คนชมด้วยว่ารถสวยนะครับผมรถคันนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดานะได้เป็นเครื่องพันหกนะครับผมยางสภาพดีมากนะครับสภาพดีทั้งสี่ล้อเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้หนึ่งเก้าห้า หกห้าทับสิบห้านะนะครับผม ยางปีสิบเจ็ดนะครับผมสภาพดียังสามารถใช้งานได้อีกยาวนะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมเอาไปก็ซื้อจากผมไปก็เอาไปโอนนะครับผมเอาไปโอนที่จังหวัดลูกค้าอยู่ได้เลยนะผมมีเอกสารชุดโอนครบให้นะครับผม ลูกค้าก็นำไปโอนได้เลยนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นไม่มีซ่อมจุกจิกนะ ลูกค้าครับเสียงเครื่องคันนี้ผมยอมรับจริงนะ เงียบกริบเลยนะ เนี่ย เสียงเครื่องเงียบมากๆผมติดเครื่องอยู่ เอ่อเนื่องจากว่าผมผมล้างห้องเครื่องด้วยแล้วก็เอ่ออุ่นเครื่องนะครับผมอุ่นเครื่องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไล่ความชื้นด้วยนะนี่ครับผม สวยงามครบคันนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดครับรถพร้อมใช้งานมากๆนะครับผมลูกค้านี่ครับ เรื่องของสีเครื่องช่วงล่างโอ้โหดีมากนะครับดีมากๆเลยนะครับลูกค้า ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะถ้าหากจะให้ผมไปส่ง ผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผม ทุกที่นะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนตอกไหนซอกไหนซอยไหนนะครับผมบริการให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้า นะครับแต่กรณีที่ผมไปส่งนะขออนุญาตแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบนะ กรณีที่ผมไปส่งผมต้องอให้ลูกค้า โอนมัดจำค่าเดินทางให้ผมก่อนนะเพื่อที่จะได้เป็นการ ใช้จ่ายในระหว่างทางนะครับผมเพราะว่าผมต้องขับรถตังไปสองคันนะครับผมจ้างคนขับอีกคนหนึ่งนะครับผมอันนี้ชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบเนาะ นี่ครับ ดูใกล้ๆเลย แต่ถ้าถ้าหากว่าลูกค้า ไม่อยากจะโอนมัดจำนะครับผมผมขอแนะนำว่าให้ลูกค้านัดวันนัดเวลาแล้วก็มาหาผมเองนะครับผมอยู่นี่เลยข้างๆศาลเยาวชนตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอยู่ติดกันเลยนะอยู่ติดกันเลยนะครับผม ลูกค้าสามารถมาเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมัดจำผมสักบาทเดียวขอแค่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะมาจริงๆนัดวันนัดเวลาแล้วก็โทรติดต่อกับผมตลอดนะครับว่าลูกค้าได้ออกมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคอันนี้ขออนุญาตแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบเนาะ นี่ครับ ลูกค้าครับสวยจริง เครื่องช่วงล่างดีมากนะครับระบบแอร์โอ้โหเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยเย็นจนหนาวเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับลูกค้า อ่าเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปชมภายในฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับผม เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับนิ่มจริง แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ประมาณช่วงเวลานี้แหละนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดผมจะรีวิวสีบรอนซ์เงินเป็นเกียร์ออโต้นะ นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ นะครับรอติดตามได้นะครับผมลูกค้าครับ วันนี้ไม่ทันนะครับ ผมเก็บรายละเอียดให้อยู่นะคันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ สีบรอนซ์เงินในวันพรุ่งนี้นะครับผมมาดูข้างใน ฝั่งซ้ายกันครับลูกค้า เริ่มต้นจากข้างหลัง นะครับ สวยงามมากนะครับเนื้อของฟิล์มได้เป็นฟิล์มไฮคูนะครับผมไฮคูทั้งคันเลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผม สภาพเบาะ เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ สวยงามมากเพดงเพดานสวยสวยนะครับผม นี่ครับ มา ดูฝั่ง ข้างหน้ากันฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับผม เครื่องดีมากเครื่องนิ่มสุขุมมากนะครับผมลูกค้า นี่ครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมเป็นรถบ้านเลย เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นที่สามารถใช้งานได้จริงนะ นะครับผมที่สามารถใช้งานได้จริงซื้อไปไม่มีซ่อมจุกจิกนะครับผม ขอแนะนำเลยนะครับผมลูกค้าครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับบอดี้คอนโซลอยู่กันครบๆแน่นๆนะครับผม นะครับ โอเคนี่คือฝั่งซ้ายด้านหน้า เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปชมฝั่งขวากันบ้างครับ สวยงามลงตัวมากๆนะครับผม สวยงามลงตัวมากๆบอดี้ใหญ่กว้างนะครับผม บอดี้กว้างขวางนั่งสบายๆนะครับผม ผู้โดยสารนั่งสบายมากไม่มีอึดอัดนะครับผมรุ่นนี้ ใช้งานดีนะครับ แล้วก็คนนิยมมากนะครับผมคนใช้เยอะมากๆรุ่นนี้มาเมื่อไหร่ก็อยู่ไม่นานนะครับผมอยู่ไม่นานเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามจับใจนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้มาเอ่ออุดหนุนผมนะครับได้เคยมาซื้อรถของผมแล้วผมต้องขอกราบขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงนะครับผมที่มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับโบ้รถเก๋งมือสองนะครับผม ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกในการตัดสินใจในการซื้อรถแต่ละทีนะครับผม นะครับผมบอกเลยนะครับผม รถของโบ้นะครับผมต้องพร้อมใช้งานนะครับผมถึงจะนำมา ขายให้กับลูกค้านะครับผมเพราะว่าผมเข้าใจดีนะครับผมเม็ดเงินแต่ละบาท กว่าจะหามาได้มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผม นะครับมาชมข้างในผมเปิดแอร์ก่อน เนี่ยครับ เครื่องดีมากนะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดี สีสันสวยงามมากภายนอกสีไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีร้าวข้างใน บอดี้คอนโซลอยู่กันครบๆแน่นๆนะครับผม ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะนะครับผม พวงมาลัย power เบาสบายนะครับผมหมุนมือเดียวได้สบายๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับผม และที่สำคัญประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเพราะเป็นเครื่องพันหกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชม ภายในห้องเครื่องครับลูกค้า ไปชมพร้อมกันครับ นี่ครับ วันนี้ก็ถ่ายท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายนะครับผม สวยงามจับใจ Toyota Corona นะครับผม มา ถ้าเปิดฝากระโปรงแล้วเสียงเครื่องถึงจะได้ยินบ้างนะครับผม ถ้าปิดฝากระโปรงอยู่แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับผม นะครับ ขออนุญาตนะครับอ่ะ นี่เลยมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับผมลูกค้านี่ครับสวยงามจับใจนะครับนี่ครับเป็นเครื่องเดิมนะ เครื่องเดิมๆนะครับผมไม่ติดแก๊สนะใช้น้ำมันล้วนนะครับผม นี่ครับสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเท่านั้นเองนะครับผมหม้อน้ำใหม่เอี่ยมนะครับ หม้อน้ำไม่มีขึ้นสนิมนะเปิดออกมาเนี่ยเป็นสีของ เอ่อน้ำยาหล่อเย็นเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามจับใจ นะครับประหยัดแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องพันหกนะลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ได้ดูแล้วถ้าชอบนะครับผม ขอความกรุณาเลยรีบโทรมาเลยนะ นี่ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควัน ลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมถ้าได้ดูแล้วถ้าชอบแล้วรีบโทรมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจผมเลยนะครับผม เอ่อสะดวกตอนไหนโทรมาได้ตอนนั้นนะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับผมศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้าหรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องไหมเสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับผมเงียบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะจบคลิป ผมพาชมช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งนะ นะครับ สีเงาวับเลยนะฮะ สีเงาวับกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของสีลูกค้าขออนุญาตใช้คำว่าสวยมากนะครับ โดนใจสำหรับคนที่ชอบสีแดงนะ นะครับผม ยางดีแม็กสวยเลยนะครับผม แม็กสวยงามลงตัวนะ ฟงฟิล์มลูกค้าไม่ต้องไปติดใหม่นะครับผม เอาไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับผมไม่มีซ่อมจุกจิกเพิ่มเติมนะครับ นะครับ หลังคงหลังคาไม่ซีดไม่ด้านนะครับผมนี่ครับให้ดูกันเลย อาจจะมีเม็ดฝนโปรยไปใส่บ้างนะครับนอกจากเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนฝนปล่อยๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนะครับ นะครับ สวยงามมากๆ เอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดนะนะครับผม รถดีเอ่อเครื่องดีนะครับผม เครื่องดีมาก ขออนุญาตใช้คำว่าเครื่องดีมากเลยแหละนะครับผม เครื่องดีมาก ช่วงล่างดีมากนะครับผม ระบบแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบ เย็นจนหนาวเลยแหละครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ พาชมก่อนจบคลิปนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ่ายลูกค้าได้ดูช้าๆชัดๆนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับลูกค้าวันนี้นะ ผมโบนะครับผมพร้อมกับรถเก๋งคันนี้เลย Toyota Corona นะครับผมเอ่อเป็นปี เก้าห้า นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผมเอ่อกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผมพวงมาลัย power เบาสบายนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกมาผมมีบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเดินทางมารับเองก็จับ จี พี เอส มาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะแอดไลน์ขอข้อมูลกับผมก็ได้เดี๋ยวผมส่งแชร์ location ไปให้นะครับผมโอเควันนี้ผมโบ้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ